สวัสดีครับ สวัสดีครับ คลิปนี้เอา ที่ลับมีดพกพา wusthof นะครับ เยอรมัน ลองลับมีดบางตอนี้ดูครับ มันจะได้ไหม ผม test ก่อนนะครับ ความคม ความคมนี่ไม่ได้เลยครับ เราลองดูนะครับ รูดทางเดียวนะครับ รูดไปสัก 3-4 ครั้งครับ มันก็จะเริ่มดีขึ้น คือ มันจะ ไม่สะดุดนะครับ เนี่ยเริ่มไม่สะดุดละ นี่ครับ ออกมานิดหน่อย แล้วลองมาเทสดูครับ ก็ยังไม่ดีขึ้นเท่าไหร่ ก็คือมีดบางตอนมันมีความหนานะครับ การที่ จะตัดจะลับให้มันคมแบบตัดกระดาษได้บางทีต้อง ใช้ความพยายามแล้วก็เทคนิคนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า จะคมได้ถึงประมาณไหน ก็ยังไม่คมมากนะครับ แต่ว่าเท่าที่จับดูนี่ก็ถือว่าโอเคนะครับ <coughs> แต่ว่าเดี๋ยวลองใช้เทคนิคนะครับ บิดใบมีด นิดนึงนะครับ เพราะมีดมันหนาทำการที่เราให้มันคมกิ๊บๆเนี่ยบางที ด้วยวิธีธรรมดามันจะยากหน่อย บิดใบมีดเพื่อสร้างองศา ให้มันคมมากขึ้น อย่างมีดบางๆอ่ะ เช่นคัตเตอร์เงี้ยครับ เนื่องจากใบมีด มันบางครับ การที่ทำให้มันคมกริบๆเนี่ยมันทำได้ง่าย นะครับ ออกมาเพียบเลยครับแสดงว่า เราต้องไปแต่งองศามันนิดนึง ลองดูนะครับว่าเป็นไง โอ้ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ โอเค อันนี้นะครับ โอ้ my god โอเคแล้วครับเรา เนื่องจากมีดมันเป็นมีดแบบหนามากครับเราต้องหาองศาการ รับนิดนึง เดี๋ยวผมแต่งนิดนึงนะเจ๋งเลย เกือบละ บิดที่ลับมีดนะครับ มันจะได้กินเนื้อหน่อย ไม่งั้นมันไม่ยอมกินนะครับเพราะว่ามีดมันหนา นะครับ แล้วเราก็มาลองดู ก็ดีขึ้นนะครับแต่ว่าเดี๋ยว ลองบิดใบมีด บิดที่ลับมีด ดูอีกที ทั้งซ้ายและขวานะครับ โอ้โห โอเค อย่างเงี้ยครับ ที่เราต้องการ เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว เนี่ยครับ อย่างเงี้ยโอเคแล้ว ขนาดว่ามีดบองตอเฉือนกระดาษได้แบบคัตเตอร์อย่างนี้ อันนี้โอเคแล้ว หรือว่าเราจะแต่งอีกนิดนึงก็ได้ครับ ก็ จะเนียนเลยครับ นะครับ การ test ด้วยกระดาษเนี่ยมันเป็นวิธีคลาสสิกครับ เพราะว่ากระดาษเนี่ยถ้าใบมีดไม่คมจริงอ่ะมันสะดุดพอสะดุดเสร็จ มันจะฉีกกระดาษให้ขาดครับ มันจะไม่สามารถที่จะกรีดให้กระดาษขาดได้ ถ้าอย่างเงี้ยเห็นนะแสดงว่าเวลาเรารูดเรารูดทั้งใบมีดเลย แสดงว่าทั้งใบมีดเนี่ยมันโอเค คือมันคม ไม่มีส่วนที่จิกกระดาษ นะครับ นี่ครับบางตอบ้าน เอ้ย มีดบางตอบ้านคุณทำได้ ขนาดนี้ไหมครับ ลองไปดูนะครับว่า บางตอที่บ้านนี่เป็นยังไง เนี่ยครับ ที่ลับมีดพกพา wusthof เยอรมัน ของดีจริงครับ อันนี้ราคาไม่แพงครับ สนใจสอบถามมาได้นะครับ ทำให้การลับมีดเป็นเรื่องง่ายๆนะครับ มีดหนาขนาดนี้หนานะครับ อันนี้หนาถือว่าหนา ถือว่าหนาเป็นมีดหนามาก แต่ว่าตัดกระดาษได้แบบชึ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 บ ตัดกระดาษแบบชึบชึบ ชึบชึบ นะครับ แต่กระดาษแบบชึบๆ ไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดา ลองดูนะครับ สนใจก็สอบถามมาดูนะครับ นี่เดี๋ยวผมแต่งอีกนิดนึงนะ ก็จะแหลมกว่านี้ แต่อาจจะต้องใช้เวลามากขึ้นเพราะว่ามันเป็นการแต่งละเอียดแล้วนะครับ ครับ ขอบคุณครับ